เอ๋วันนี้เราก็จะมารีวิวแอร์คอมมิชชั่นนะ แอร์ไอแอร์ พัดลมไอน้ำนะครับ ถ้าถ้าทุกคนเห็นว่าที่ตัด
นี่นะครับ
สายนี้ออกก็ว่า
เราจะมารีวิวแอร์ที่เราได้ถ่ายรูปนะครับ
มันล้นข้างใน
เนี่ย ปั๊บ เดี๋ยวไปดูข้างในมันจะเป็นยังไงกันครับ เปิดซิปเข้ามานะครับ มีเด็กอยู่ด้วยนะครับ ข้างในนี้ เออ นี่ครับ หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บ รอบๆครับ เป็น ที่นอนหกฟุต และตัวนี้แล้วก็ น้ำยาปรับอากาศครับกระป๋อง มันเปิดที่สิบเก้าองศานะครับ เย็น ไม่ถือว่าเย็นมาก เย็นแบบพอดี
อันนี้ก็เป็นที่
ดีกว่าพัดลม
อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ
มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ด้วยนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ เราก็ต่อสาย ต่อสายออกข้างนอก ไอ้ที่สีฟ้าเนี่ยเราดัดแปลงเอานะครับ ใส่ ให้เด็กด้วย การ์ด เย็นไหม เย็นไหม การ์ดเย็นไหม เย็นไหม เย็นไหม เอ้ย
เดินนางเด็กเดินนางเด็กเดินเดินนางเด็กชิวชิว
เย็น นอนเย็น ดีกว่าเปิดพัดลมร้อนๆนั่นก็เย็น เปิดพัดลมนอนไม่หลับหลายคืนแล้ว ช่วงร้อนๆนอนไม่หลับหลายคืนเลยครับ
เดินนางเด็กเดินนางเด็กเดินเดินนางเด็กชิวชิว
ออกมาดูข้างนอก มันเป็นท่อน้ำตัวนี้ท่อน้ำทิ้ง อันนี้ก็ลมร้อน ตัวนี้ ขันน็อตใส่ลมร้อน ระบายออกหน้าต่าง สีฟ้านี่ดัดแปลงเอาครับ เนี่ย เจาะเอา อันนี้มา ใส่ ฟิวเจอร์บอร์ด
เย็นมากเลย ไอ้เหี้ย
กระจกใสนี่มันน่าจะอยู่ข้างหน้าเนาะ ไม่อยู่ข้างนี้ ตัวด้านนี้ ด้านนี้มีอะไร มีแต่สาย เล็กมากครับตัวนี้ ประหยัดไฟ ดูรีวิวเขาบอกว่าประหยัดไฟ เท่ากับเปิดพัดลม ตัวเนี้ยเครื่องเนี้ย เท่ากับเราเปิดพัดลมเลย กินไฟน้อยมาก ถ้าเราเปิดพัดลมทั้งหมดก็นู่นเครื่องหนึ่งสิบแปดนิ้ว นี่เครื่องหนึ่งสิบหกนิ้ว นู่นอีกสิบหกนิ้ว รวมกันสามเครื่อง เรากินไฟเยอะกว่าตัวนี้แน่นอน ตัวนี้มันเครื่องมันเล็ก
น้องไปมุด
นั่นไงนั่นไง
รื้ออะไรไม่รู้นี่
ไอตัวเล็กไปทำอะไรวะน่ะ
ไปรื้อของอีกแล้ว
เลือกกางเกงอะไร เลือกกางเกงตัวเองอะ เลือกกางเกง
งั้นก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ